โอเค สวัสดีกันด้วยผมบีจะมารีวิวเกม Fantasy Town นะ ซึ่งเป็นเกมทำฟาร์มสุดชิลสุดเพลินนะครับ จากค่ายเกม Garena นะครับ ที่ผมเล่น Community Mobile Community Mobile มาจากค่าย Garena นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเกมทำฟาร์มสุดชิลเลยก็ว่าได้เพลินๆเลยนะครับFantasy Town นะครับ ซึ่งแปลว่าเมืองแห่งจินตนาการไม่ก็เมืองแห่งมหัศจรรย์ก็ได้นะฮะมันจะเป็นยังไงอ่ะไปดูเลย โอเค เข้าเกมครั้งแรกหรือล็อกอินครั้งแรกนะครับ ก็จะมีตัวละครให้เลือกด้วยกันนะ หรือสร้างตัวละครนั่นแหละ ให้เลือกตัวละครว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ผมเลือกเป็นผู้ชายนะ ผมเป็นผู้ชายนะนี่หล่อเหลาเลยนะครับ นี่ จากนั้นก็นี่ครับ เมืองเริ่มแรกเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านนะนี่ครับ เจ้าแมวตัวนี้จะเป็นคนแนะนำเรานะครับแล้วก็บทสนทนาเป็นภาษาไทยเลยครับนี่ครับ โอ้นายท่าน ในที่สุดท่านก็มา ฉันเป็นพ่อบ้านแมวของท่าน ชื่อทอมมี่นะฮะแล้วก็นี่ครับ ก็อ่านเอาเลยนะ มีเนื้อเรื่องก็จะเดินแบบคุยกันอย่างนี้นะก่อนอื่นนะเราต้องปรับปรุงบ้านนะโอ้โหมีซ่อมอาคารเลยด้วยนะครับ นี่ปุ๊บเอาไปตรงไหนก็ต้องซ่อมอันนั้นใช่ไหมวัตถุดิบใช้อิฐนะครับ มันก็เหล็ก นี่ <laughs> ใช้เหล็กแค่อันเดียวก็สร้างทุกอย่างได้แล้วนะครับ เรามาช่วยปลูกข้าวสาลีกันก่อนไหมไปปลูกผลพืชผลนะโอ้โหปลูกผักยังกับฮาเวทมูลอุ้ย <laughs> พูดแล้วตำนานเลยนะครับ ฟึบฟึบฟึบไม่ดิเมื่อกี้กดโดนแล้วนี่อ๋อโดนแล้วเรียบร้อยนะคราวนี้เราไปดูนานที่ฟาร์มวัวโอเคไปไหนแต่ที่ฟาร์มวัวให้อาหารนะโอ้โหน้องวัวจะได้แบบมีผิวพรรณที่สวยงามนะฮะแต่ที่วัวก็ให้นมฟรีนะอุ้ยเขาตกลงให้ฟรีตกลงให้ฟรีตกลงไม่สิคือเราได้นมจากวัวนะเป็นนมวัวเลยนะโอ้ยลากแบบนี้เลยโอ้ยดีตัวเกมว่าสุดยอดไปเลยนะนี่เลเวล2นะครับเล่นไปเล่นมานะโอ้ยยินดีด้วยแล้วก็มีทองนะคูณ30นะครับแล้วก็เพชรคูณ1นะครับฮะโอเคก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับข้าวสาลีโตเต็มที่แล้วนะก็เก็บเกี่ยวนะฮะไม่มีที่ไหนเราต้องเก็บเกี่ยวเท่านั้นปึ๊บนี่เราได้มีกินแล้วนะครับอุ้ยข้าวทำเองนะครับนายท่านพวกเรามาลองทำขนมปังกันนะไหนร้านขนมปังนี่อยู่นี่ครับ เป็นผลิตนะครับร้านขนมปังนี่กดติ๊กถูกไปเลยนะครับอ๋อเป็นแบบพวกสร้างอะไรพวกนี้นะนี่ไม่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอุ้ยได้หุ่นคนนานนะเอาคนนานมาด้วยนะครับใช่แล้วครับร้านขนมปังนะครับแต่ก็เลือกผู้จัดการได้เลยนะเนี่ยเอาหุ่นคนนานมานะครับโอ้มี1ดาวแต่แล้วมี2 ถึง 3 ดาวนะแล้วก็ทำขนมปังเอาเลยครับปึ๊บนี่โอ้แล้วก็กดแตกเพราะว่าอันนี้ฝึกเริ่มแรกมันจะให้ฟรีก่อนนะครับ ก็ level up เช่นเคยนะครับ นี่เลเวล3อย่างรวดเร็วนะครับ ทองก็ได้40เพชร1ข้าวโพด5นะครับโอ้เราได้ปลูกข้าวโพดอีกใช่ไหมนี่ เสียดายที่มังกรนะครับ โอ้ทำอะไรทำที่ดีกัน โอเคครับแตะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะฟันเหรอ เอ้ย บอกให้เขาไปโอ้พ่นไฟใส่ด้วยนะ เจ้านี่ เออ มีพ่นฟงพ่นไฟนะ อะไรกันเนี่ยมังกรนี่ <laughs> ให้นมวัวให้มังกรนี่นะ <laughs> ตลกนะครับ ตลกเลยตลก คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นคนส่งเหรออ๋อนึกว่าให้นมเขากิน อ๋อ ก็ให้นมเขากินยังไงล่ะ แล้วก็แบบ เออเอาไปส่งที่อื่นด้วยนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรต้องสอนท่านอีกต่อไปแล้ว ใช่แล้วครับ นะครับ โอเค ผมบริหารเองได้แล้ว มา นี่ครับ โอ้โหสัปดาห์สุดท้ายฉลองเปิดฟาร์มครับโอ้ยแล้วก็แบบ เติมเงินรับ โอ้ไม่เติมมาสิแมวแมว ไม่ไม่ผมมีแฟนซีพัทเลยด้วยนะ โอ้โหแล้วก็นี่ครับ รางวัลนะครับ รางวัลพิเศษ5รางวัลเลยด้วยกันนะครับ วันที่1ก็จะได้เพชรนะครับ เรารับมาแล้ว ruby นะครับ ซึ่งเกมนี้เรียกว่า ruby แล้วกัน แต่ผมเรียกเพชรอะทำไมอ่ะ เพชร10นะครับ ก็ทอง50นะรู้สึกว่าเกมนี้จะหาทองกับเพชรง่ายนะนี่ครับโอ้ยปลุก เพื่อได้เงินใช่ป่ะเออเพื่อได้ทองนะครับ มี ภารกิจให้เราได้ไปทำใช่เพียงแค่2ไร่ เราต้องปลูกนะครับ เขาให้ปลูกเลยเหรอก็ต้องซื้อแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับมับเขาให้3วิสร้างเสร็จเร็วทันทีนะครับ เรียบร้อยโอ้โหได้ทองอีก50นะครับ โอเค มีเงื่อนไขแล้วก็ภารกิจให้บอกตามที่เราทำแล้ว level up จะขึ้นแต่ละเลเวลเลยนะครับคือแบบดีมากๆเลยครับเกมนี้นะเกมทำฟาร์มนะ เราอุ้ยแบบส่งของนะครับส่งไปเลยนะครับแล้วก็ได้50ทองมาครับ โอ้ เรา level up แล้วเลเวล4นะครับได้ทอง50เพชร1แล้วก็นมวัวอีก2นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกไล่อีกนะครับ เฮ้ย เจ้าออกจับคนแก่ไปทำไม ลักพาตัวไปครับ ตามมาเป็นชั่วโมงนะครับ หมายถึงไม่มีเลยหรอก มีชาวบ้านจับไปอ่ะ ใช่เราไปช่วย นี่ตกลงกับเจ้าแมวนะ เรียกว่าในท่านครับ <laughs> อุ้ยดีเลย ก็ฟึบ โอ้ใช้เหล็กก้อนเดียวครับ1ชิ้นเนาะเสร็จเร็วครับ โอ้โห อะไรครับนี่ครับแฟนตาซีเป็นสถานที่เอาไว้แลกเปลี่ยนเรื่องราวการผจญภัยพบปะชาวเมืองที่หลากหลายจากที่นี่นะโอ้ย ปรากฏเข้าไปเลยนะอ๋อเป็นระบบกล่องสุ่มนะ <laughs> ก็กดแล้วโหกล่องโกกันเลยนะรู้ที่ผมจะได้อะไรนะฮะ ก็รีวิวก็จะมานี่ คร่าวๆแล้วกันนะ ก็หายากอุ้ย เปิดมาก็ได้5ดาวแล้วโอ้โห <laughs> อะไรครับนี่ โอเคแล้วไปที่คุกนะที่ชาวบ้านโดนจับไปสิโดนเจ้าออกมันจับนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ เอามาเลย5ดาว นี่ครับแสดงว่าต้องไปปะทะแน่นอนนะดูแล้ว เริ่มนะครับ มา ดวลกันเจ้าอ้อสองตัวนะครับ อ๋อกดเล็งฟรีนะครับ อ๋อคือสู้อย่างนี้แล้วแบบกลายเป็น <laughs> กล่องไปแล้วนะครับ อะไรครับนี่ เราได้อุ้ยเลเวลคูณ5โอ้ได้ลุงมาแล้วที่โดนจับตัวไปขอเขาเป็นนักรบนะครับ ตัดไม้ยังได้เลยนี่แต่ว่าเพิ่มพื้นที่ให้เราแบบก่อสร้างด้วยนะแบบเก็บผลผลิตนะเป็นเกมฟาร์มที่ดีอีกเกมเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นแล้วก็จะมารีวิวอีกทีนะครับ
2 hours later.
โอ้โหผมก็นั่งเล่นตั้งแต่บ่าย 3:50 กว่าๆนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ โอ้โห เล่นมาประมาณ5 โมงแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าน่าจะลงช้าแน่นอนนะครับเล่นมาถึงเวล9นะถามว่าเล่นเพลินไหมเล่นเพลินมากเลยนะโอ้โห แล้วก็จะมีนี่ครับไล่ผมมีถึง1 2 3 4 5ผมมี8แล้วอะโอ้แล้วก็มี พวกทำอะไรนะนี่ให้อาหารวัวเหมือนเดิมนะแล้วก็จะได้นมนะครับตอนนี้เขากินอยู่นะครับ ผลิตนมแล้วสามารถผลิตไก่ได้ด้วยนะครับ นี่ต้องมีข้าวโพดซึ่งผมก็ ต้องปลูกข้าวโพดด้วยจากนั้นก็มีนี่ครับภารกิจนะให้เราได้ทำอะไรเลยนะนี่โอ้โหตามเงื่อนไขนะครับนี่ครับได้ทีละ2เพชร3เพชร2เพชร3เพชร2เพชรอะไรก็ว่ากันไปแล้วแบบได้ทองตั้งพันเลยนะครับอ่าฮะ คือแบบว่ามันก็ทำได้นะครับเกมนี้ภารกิจทำง่ายมากเลยนะหนนานก็ได้เรียกว่าหนนาน อันนี้ก็เป็นนี่ครับ การจัดการชาวเมืองนะนี่เป็นแบบ กองทัพเรานะมีทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13โอ้มีถึง13คนด้วยกันเลยนะนี่โอ้ยได้นักรบ5ดาวที่ผมสุ่มไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะโอเคเริ่มแรกเลยโอ้โหดีดีดีนะครับ ระบบสุ่มก็มีให้ดูโฆษณาด้วยครับถามว่าดูไหมดูตอนนี้นะครับก็ชาวเมืองก็จะเป็นนี่ครับคนจีนมาเลยวังเลี่ยนนะครับ3ดาวด้วยกันนะโอ้ยตั้ง 12,000เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยโอ้โห1ดาวเบนเดย์นะครับ301นะครับโอ้โหเจ้าอัศวินหมา1,527นะครับฮะเจอโรม3ดาวก็ลิเลียน่าอุ้ย831เลยนะครับฮะโอเคก็จะมานี้ครับชาวเมืองนะมันก็จะ รีไปเรื่อยๆนะให้เราซื้ออะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปเลย จากนั้นมีระบบเหมืองนะครับ ระบบเหมืองก็เนี่ยครับเริ่มสำรวจได้2อันเพราะว่าอันที่2ผมเวลถึงแล้วไงเหมืองลึกลับนะครับ อันนี้เอาชนะเจ้าปีศาจร้ายมันแบบปลดล็อกคือปลดล็อกเหมืองลึกลับใช่ไหมมันก็จะให้ตีตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตีไปตีมาเรื่อยๆก็จะปลดล็อกเหมืองลึกลับตามเลเวลนะครับ อันนี้เลเวล12ผมยังไม่ถึงนะ โอเคก็กดเริ่มสำรวจเลยนะ ซึ่งอันนี้นะครับตีก็เดี๋ยวใช้ประมาณนี้นั่นนี่2ดาวจาก2แล้ว2นะครับ นี่1ดาวได้ S เลยครับ เอาไปเลยนะครับ นี่ไปขุดเหมืองที่คนเนอร์แล้วมี แอนิเมชันนะครับ <laughs> ตัวคนไทยๆก็จะสะดุดลมนะครับนี่ครับช่วยกันตีนะอุ้ยในเหมืองนะว่าเหมืองลึกลับก็ จะเอาอันนี้ก็ได้นะครับโดยการสำรวจนะครับสำรวจเลย มันก็เวลานานนะครับ สองอันก็อ่ะกดใช้เพื่อรวดเร็วนะครับ ฟึบ เนี่ยครับโอ้โหแล้วได้อันนี้มาเลยนะครับของรางวัลสุดแรนะครับจากหีบที่เราไปเริ่มสำรวจไปสำรวจเมืองมานะครับอันนี้ก็ปล่อยให้เขาตีกันไปนะครับจนกว่าเวลาหมดแล้วจะได้กล่องทอง S บวกไปเลยนะโอ้โหดีดี ก็อย่างต่อไปนะครับข้างๆเมืองนะครับก็จะเป็นนี่ครับฐานทัพออสที่ไปตีนะครับคนไม่ได้นะพาเขาไปตีไม่ได้นะครับกองทัพเรานะฮะ แล้วก็ต้องแบบรอสักครู่นะครับ โอเคครับมีอะไรอีกเอ่ยนะครับแล้วมีระบบร้านค้านะนี่นะ เล่นไปเรื่อยๆจะปลดระบบร้านค้านี่ครับมีรีวิวเกมหมดแล้วสามารถวางของนะครับอะไรก็ได้ครับเพราะว่า <laughs> เขาซื้อได้หมดเลยนะโอเคชิ้นส่วนไก่เนื้อไก่นะครับแล้วก็ ข้าวสาลีนะครับ นี่เอาอ้อยไปด้วยนะครับรับรองมีคนซื้อแน่นอนครับเชื่อผมสิ <laughs> ก็ด้านซ้ายก็เป็นภารกิจอะไรพวกนี้ทำตามเงื่อนไขนะครับรางวัลจะเป็น90ทองนะครับอันนี้ก็เป็น100ทองนี้ก็เป็น90ทองก็ว่ากันไปนะครับ เพราะมีภาษาไทยอ่านตามเงื่อนไขก็ทำก็ได้ง่ายมากเลยนะง่ายมากๆอันนี้ก็ผมก็เก็บเกี่ยวนะครับปึ๊บ จะเก็บเกี่ยวนี้ครับนี่ ลากไปมาแล้วโหง่ายได้นะครับสุดๆก่อนนี้ได้นมวัวนะครับ โอเคเดลิเวอรี่ส่งได้แล้วนะครับ นี้ผมก็สามารถส่งไปให้คนอื่นนะที่ติ๊กถูกก็คืออุปกรณ์พร้อมนะครับคือแบบของพร้อมแล้วไงพร้อมเดลิเวอรี่แล้วอันนี้ก็ที่ไม่มีติ๊กถูกอ่ะคือของยังไม่ครบยังไม่พร้อมเลย ถ้าที่ติ๊กถูกแล้วก็กดส่งไปเลยนะว่าของเราพร้อมแล้วนะครับ แล้วเราจะได้เวลมาเพิ่ม8นะครับ รู้สึกว่าเวลจะเป็นแบบคูณนะครับคูณ8แบบเป็นดาวอะไรพวกนี้นะได้ขนมปังแล้วสามารถทำวัตถุดิบขนมปังเลยได้นะนี่เราได้เวลมาคูณ1นะ <laughs> ได้น้อยครับนี่ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ครับกังหันนะครับสีเหลืองครับอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งนะซึ่งมันก็มีร้านก่อสร้างนะครับนี่ของตกแต่งก็จะมาบ้านนี้นะครับมันมีหมวดหมู่ให้ได้เลือกกันเลยนะครับ ต่างๆนานานะครับผมฮะก็จะมี skin ชาวเมืองอุ้ยดีนะนี่น้องหมานะผมได้นะครับซึ่งน้องหมาจะอยู่ไหนแล้วนี่เลยนะโอ้ยนี่น้องหมานะครับเดินเล่นเดินเล่นชิวๆแล้วก็จะเป็นแลบวิจัยอะไรประมาณนี้นะแต่ยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะโอ้ยต้องเลเวลปราสาทเลเวล4นะครับ อาคารโอ้ยต้องเลเวลปราสาทอีกด้วยนะโอ้ ตอนนี้เพิ่มจำนวนที่ผมบอกนะครับจำนวนกองทัพเราน่ะที่ไปขุดเหมืองในนี้กันนะโอเคก็มีช้างนะครับนี่นะให้ขนมปังเลยนะครับ อะไรนี่ บรรจุไอเทมนะครับนี่ให้แล้วคือเวลเพิ่มมา5นะครับ นี่ก็ร้านก่อสร้างก็ไปดูเอาละกันนะฮะแล้วก็จะมีนับระบบเพื่อนนะอันนี้อารัมมาจากเพื่อนแนะนำก็คือแบบมีภารกิจให้ทำด้วยซึ่งการไปทำภารกิจบ้านเพื่อนใช่ไหม ก็คือการดับไฟ ในไร่ข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะก็จะได้ของรางวัลที่ต้องการมาเลย3ไร่ด้วยกันนะครับ ดัดไฟนะครับ ช่วยเขานะครับทีนี้ก็เพื่อนผมมาจากในเฟซส่วนว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับกดส่งของรางวัลส่งซึ่งเหรียญสีฟ้าตัวอักษรภาษาอังกฤษ S นะครับ มี7อันไม่รู้ไปทำอะไรไม่รู้นะครับ โอเคก็นั่นแหละครับ ก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น นี่ครับเมื่อทำไปทำมานะครับบิงโกนะอุ้ยถามว่า39นี้นะครับรูปหมูก็คืออะไรโอ้ต้องใช้เงินจริงนะครับไม่เอานะครับฮะตอนนี้นะครับที่เป็นรูปแผนที่นะครับนี่ครับก็ทำตามเงื่อนไขก็มีของรางวัลให้เราด้วยนะนี่15เพชร20เพชร30เพชรอะไรก็ว่ากันไปนี่แบบขั้นตอนที่1 complete แล้วนะครับโอ้โหทำกิจง่ายมากนะครับปลดล็อกตามเลเวลแล้วได้ของรางวัลจากหีบของขวัญในนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โอเคว่าแต่เขาขุดเหมืองเสร็จยังโอ้นานมากเลยนะ นี้โอเคนี้ตีได้แล้วนะครับพาไปตีก่อนนะครับเอานี้นะครับ แล้วก็นี่ด้วยครับเถ้าแก่แล้วก็เจ้าเหมียวนะครับพลังบวก2ด้วยกันนะไปครับตีเจ้าออกนะครับ โอเคนี่ครับโอ้สะดุดนะครับ มาครับเริ่มนะครับ นี่ตีแล้วจะได้เวลพวกทองเลยพวกนี้นะครับ คือแบบเล่นเพลินแล้วเล่นชิลด้วยมากเลยนะฮะแล้วสงสัยกันหรือเปล่าว่านี่ครับ มีหีบอะไรตรงนี้ปลดล็อกตามเลเวลคือเก็บแล้วจะได้หีบไปได้ของแร่อะไรพวกนี้เพียบไปหมดเลยนะฮะโอเคก็ที่มันว่างอย่างนี้ใช่ป่ะก็เอาสิ่งที่กีดขวางอย่างต้นไม้พวกก้อนหินอะไรพวกนี้สามารถทุบออกได้แล้วนะครับก็ทุบตามเลเวลตามเงื่อนไขที่บอกนะครับนี่มันก็จะกว้างอย่างนี้นะครับคือถ้าแบบโอ้ทุบไปหมดอ่ะปุ๊บเล่นเพลินเร็ว100กว่านะครับอุ้ยรับรองว่าแบบอาณาจักรฟาร์มเราใหญ่แน่นอนครับมีคนมาเยือนแน่นอนครับฮะส่วนนี้เหรอโอ้นี้ต้องเลเวล14อุ้ยมีเจ้าวานด้วยโอ้โหยังไม่ถึงนะครับ <laughs> เอาไว้แบบรีวิวคร่าวๆกล่องใต้น้ำก็เก็บได้นะเมื่อกี้ผมเก็บแล้วนะครับ อันนี้ก็ออกจากเมืองได้ต้องเวล16นะครับ โอเค แนวนี้โอ้ตีแค่40นาทีกว่าๆเอง สุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็โอ้ยเดือนหนึ่งจะเสร็จแล้วนะครับโอเคหีบเราก็เงียบได้มาแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปดูร้านค้าโอเคมีคนซื้อนะครับอุ้ยถึง3ชิ้นด้วยครับนะพัชชะอะไรนี่แหละครับ มันมีจุดๆๆเขาน่าจะเขียนยาวผู้เล่นคนนี้นะแล้วก็เหลือเนื้อไก่อีก2นะครับโอเคก็ให้คนไหนซื้อไปก็ได้โอเคเราได้ทองมานะครับฮะโอเค ประมาณนี้โอเคเราไปรับหีบที่เราไปตีออกมานะครับนี่โอ้ยพี่คูณ6นะครับอุ้ยได้เชฟเวล3อ่ะเฮ้ย สุดจัดไปเลยนะโอ้โหเหมืองก็ได้หีบนะครับ นี่โอ้ยพี่คูณ13โอ้ย ได้วัตถุดิบอะไรหลายอย่างเพียบไปหมดเลยนะในการเคลียร์พื้นที่ให้เราแบบสร้างฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเลยนะครับโอ้โหแล้วก็อัปเกรดอะไรพวกนี้ได้นะครับ เป็นคลังเก็บของนะครับแบบตุนเสบียงอะไรในนี้ได้หมดเลยนะครับ โอ้ยดีดีดีนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ก็ได้นะอ่ะฮะ เกมเพลย์ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับแค่นี้แค่นี้ โอเคเรามารีวิวให้คะแนนกัน เกมเพลย์นะครับ10 เต็ม 10 ตัวละคร9 เต็ม 10 ราวๆประมาณ5ดาว เกมนี้นะครับมี1นะครับภารกิจเกมนี้ทำง่ายมากทั้งทอนทำเพชรเล่นง่ายหาง่ายแต่รู้สึกว่าได้น้อยนิดหน่อย 2 ภาพน่ารักดีน่าเล่นมากแนะนำให้ทุกคนลองโหลดไปเล่นกันได้เลย โอเคนะก็จบเรื่องเพียงเท่านี้นะครับโอเคถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้คลิปต่อไปจนนี้ไปเลยครับเย้